สวัสดีครับผมชื่อสมตาสตะวันแสนวันนี้ก็สมุตัวลูกตั้งลูกโซน
Triangle
ฉันเกิด
แปลว่าสาม
สามเหลี่ยม
Square
แพร่
แปลว่าสี่
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Cir
Circle
แปลว่า
วงกลม
วงกลม Rectangle
Rectangle
แปลว่าสี่
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
สี่เหลี่ยมซ่า
สะ
Star
แปลว่า
ตรงดาว Oval
แปลว่า วง
วงกลม
วงรี
ตรงนี้
ได้
Diamond
แปลว่า
สี่เหลี่ยมขนิบปูน
ขอบคุณครับ
ครับ